ท่านติณทัน พวกเรา คง รู้จัก ท่านดีนะเพราะว่าท่านเป็นวิปัสสนาจารย์ ที่มีชื่อเสียงมาก สอนธรรมะที่ลึกซึ้ง ด้วย วิธีการที่ร่วมสมัย รวมทั้ง แนะนำการภาวนาที่ เข้าได้กับคนในยุคนี้ นอกจากเป็นวิปัสสนาจารย์แล้วท่านก็ยังเป็นกวีด้วยนะ ท่านมีงานกวีนิพนธ์ที่ไพเราะลึกซึ้งมาก และท่านยังเป็นศิลปินด้วย ศิลปินในความหมายของผู้ที่ผลิตงานศิลปะ งานศิลปะนี่ก็ได้แก่ ภาพวาดพู่กัน แต่ไม่ใช่ ใช้พู่กันวาดเป็น ภาพ อย่างศิลปินทั่วไปนะ ท่านใช้พู่กันเนี่ยเขียนตัวหนังสือ แต่ว่าตัวหนังสือที่ท่านวาดนี่ก็สวยงามแล้วก็มีความหมายที่ลึกซึ้ง อย่างที่เคยนำมา พูดบ่อยๆนะเช่นคำว่าหรือประโยคที่ว่า no mud no lotus ไม่มีโคลนตมก็ไม่มีดอกบัว ท่านก็ผลิตงาน ทำนองนี้เยอะนะเพราะว่า ในแง่หนึ่งมันก็ เป็นวิธีการ เจริญสติของท่านด้วย และขณะเดียวกันก็ เป็นงานที่ มีความหมายในทางธรรม ที่ภูหลงก็ยังมีงานชิ้นหนึ่งของท่านเลยนะ เป็นงานที่ท่านมอบให้กับอาตมา เขียนว่า This moment is full of wonders ช่วงเวลา ขณะนี้นะเต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์นะ ท่านเขียนเยอะ ตอนหลังก็มีลูกศิษย์เนี่ยนำเอาผลงานเหล่านี้เนี่ยมาแสดง เป็นนิทรรศการที่หอศิลป์กรุงเทพ เมื่อหลายปีก่อน แล้วก็มีลูกศิษย์ของท่านซึ่งเป็นพระ ทั้ง แล้วก็ภิกษุณีด้วยเนี่ยก็มาสอนการวาดภาพพู่กัน หรือว่าสาธิต การวาดภาพด้วยพู่กัน ที่จริงไม่ใช่วาดภาพคือวาดตัวหนังสือมากกว่า เป็นภาษาอังกฤษ นักเขียนคนหนึ่งชื่อนิ้วกลมนะเป็นนักเขียนที่ คนรุ่นใหม่รู้จักดีแล้วก็สนใจเรื่องของศิลปะเนี่ยแล้วก็ ไปชมนิทรรศการนี้แล้วก็ อยากจะฝึกวาดภาพหรือวาดตัวอักษรด้วยพู่กัน อย่างนั้นบ้าง ก็มีพระท่านสาธิตให้ดูแล้วก็สอนแนะนำวิธีการวาด นิ้วกลมบอกว่าตอนที่ ลงมือวาดเนี่ยนะ ใจก็อยากจะวาดให้สวย นะ อันนี้พอตั้งใจวาดให้สวยเนี่ย บอกว่าเกิดอาการเกร็งนะ มือที่จับพู่กันเนี่ย มันก็ไม่ลื่นไหลเท่าไหร่ แล้วก็ภาพที่ออกมาก็เลย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ พยายามวาดกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็ ยังไม่ดีดังใจ พระที่ สอนหรือแนะนำการวาด ด้วยพู่กันเนี่ยก็เลยแนะนำ นะนิ้วกลมว่าเนี่ย ถ้าพูดดีนะ บอกว่า อย่านึกถึงภาพสุดท้ายสิ สิ่งสำคัญของการวาดภาพด้วยพู่กันเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์แต่อยู่ที่กระบวนการ นะให้โยมเนี่ย ตั้งใจกำหนดอยู่ที่ปลายพู่กัน อยู่ที่เส้นที่กำลังวาดนะอยู่กับปัจจุบัน โอ้เป็นคำแนะนำที่ ถูกใจนะนิ้วกลมมากเลยนะ แล้วเขาก็เห็นความผิดพลาดนะก็คือว่า ตอนวาดเนี่ย ไปนึกถึง ผลลัพธ์สุดท้ายแล้วคืออยากให้มันสวย พอนึกให้ ผลงานตัวเองเนี่ยมันสวยเนี่ย ก็เลยเกร็ง แต่ว่าพอเอาใจเนี่ยมาอยู่กับปัจจุบันเนี่ยอย่างที่พระท่านแนะนำเนี่ยอยู่กับปลายพู่กัน อยู่ที่เส้นที่กำลังวาดเนี่ย อยู่กับปัจจุบันเนี่ย ก็บอกว่าผ่อนคลายนะ แล้วก็ภาพที่ออกมาก็ดีขึ้น คำแนะนำของ พระที่ เป็นสมาชิกหมู่บ้านพลัมเนี่ย ที่จริงมันไม่ได้ ใช้ได้กับการวาดภาพด้วยพู่กันเท่านั้นนะ มันใช้ได้กับ การทำงานรวมทั้งการปฏิบัติธรรมด้วย หรือว่าใช้ได้กับ การทำกิจกรรมหลายอย่างเลยอย่างที่เคยเล่าตัวอย่างคนที่ เป็นนักปีนเขาเนี่ย ที่พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ย ก็ให้คำแนะนำทำนองเดียวกันว่า ให้ลืมยอดเขาที่ต้องการไปให้ถึง แล้วก็ให้มาสนใจอยู่ที่ผืนดิน ที่กำลังเหยียบแล้วก็ เดินไปทีละก้าวทีละก้าว หรือนักไต่ลวด นะ ที่ เดินกลางอากาศระหว่างตึกแฝด นะ กลางกรุงนิวยอร์ก World Trade Center เดินกลางอากาศเนี่ยบนลวดเนี่ย45 นาที นะ โดยที่ไม่เกิดอันตรายอะไรเขาก็แนะนำนะว่าเนี่ย ก็พูดถึงเคล็ดลับว่าเนี่ย ว่า ก็สนใจแต่ว่าให้เท้าซ้ายเนี่ย มันไปขยับอยู่เหนืออยู่หน้าเท้าขวาแล้วก็ให้เท้าขวาขยับอยู่หน้าเท้าซ้าย แค่นั้นแหละไม่ได้สนใจ จุดหมาย หรือว่า อยู่ที่ยอดตึก นะที่ต้องการไปให้ถึง เมื่อคือคำแนะนำมันเดียวกันนะ ก็คือให้อยู่กับปัจจุบัน การอยู่กับปัจจุบันเนี่ยความหมายหนึ่งก็คือว่า ให้เรา ทำโดย อยู่กับสิ่งที่กำลังทำอยู่ข้างหน้า เอาใจมาจดจ่ออยู่กับสิ่งที่กำลังทำอยู่ข้างหน้า โดยวางผลลัพธ์ความสำเร็จหรือเป้าหมาย ลงไว้ก่อนนะ เป้าหมายมันคืออะไรผลสำเร็จคืออะไรผลลัพธ์คืออะไร หรือภาพสุดท้ายคืออะไรวางเอาไว้ก่อน แล้วก็ให้ใจเนี่ยมันอยู่กับ ปัจจุบันอยู่กับสิ่งที่กำลังทำ เช่นอยู่กับเส้นที่กำลังวาด หรือว่าอยู่กับเท้าที่กำลังก้าวเดินแต่ละขณะแต่ละขณะ นี่ความหมายหนึ่งของการอยู่กับปัจจุบัน แต่นอกจากการวาง เป้าหมายหรือผลลัพธ์นะที่ต้องการบรรลุแล้วเนี่ยอยู่กับปัจจุบันความหมายหนึ่งก็คือการที่ ไม่ไปพะวงถึงปัญหาที่มัน อยู่ข้างหน้า หรือภารกิจ ที่มันรออยู่ ข้างหน้าเรา อันนี้เป็น สิ่งที่คนส่วนใหญ่เนี่ย ละเลยนะ เพราะว่า เวลาทำอะไรเนี่ย ใจก็ไม่ค่อยอยู่กับปัจจุบันไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว นะถ้าไม่อยู่กับผลลัพธ์ที่ต้องการไปให้ถึงก็ไปอยู่กับ หรือไปนึกถึงปัญหาที่กำลัง ที่คิดว่ามันรออยู่ข้างหน้า นะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะนึกถึงงานที่กำลังรออยู่ แม้ว่ากำลังจะเข้านอนแล้วแต่ก็นึกถึงงานที่จะต้องไปนำเสนอ นะพรุ่งนี้เช้า หรือก็ไปพะวงกังวลอยู่กับ การที่ต้องไปสอบในวันรุ่งขึ้น นะ ซึ่งมันไม่ใช่โอกาสนะ อันนี้ก็เราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันนะ ปัญหาที่ รออยู่ข้างหน้าก็เหมือนกันนะหรือคาดว่ามันรออยู่ข้างหน้า เช่น ลูกเนี่ยจะไปสอบไล่ วันพรุ่งนี้เนี่ย ก็กังวลว่าเขาจะสอบได้หรือเปล่า หรือว่าเขาจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ไหม อันนี้มันเป็นปัญหานะ ที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่ก็ ไปพะวงไปกังวลถึงมัน นะ ถ้าคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยเครียด นะกับการที่ปล่อยใจให้ไปอยู่กับอนาคต นะจนลืมที่จะ อยู่กับปัจจุบันหรือทำสิ่งที่อยู่ในปัจจุบัน ที่จริงปัญหาเหล่านี้หรือภารกิจที่รออยู่ข้างหน้าเนี่ย ในเมื่อมันยังไม่ถึงเวลานะ ก็ไม่ควรจะเอามาเป็นนะ เครื่องกังวลหรือ มาทำให้เกิดความเครียด สิ่งที่ควรทำคือว่าผัดมันไปก่อนผัดผ่อนมันไปก่อน นะในเมื่อมันยังไม่ใช่เวลานะก็ไม่ควรจะเอามากังวลเอามาพะวง แต่ก็แปลกนะ ไอ้สิ่งที่ควรผัดผ่อนเนี่ย คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยผัดผ่อนเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ไม่ควรผัดผ่อนเนี่ย ก็กลับผัดผ่อน นะ ปัญหาหรือภารกิจที่รออยู่ข้างหน้า ก็ปล่อยให้มันเอามารบกวนจิตใจ นะในวันนี้ในขณะนี้ ส่วนสิ่งที่ควรทำในขณะนี้ในเวลานี้ นะ ก็กลับผัดผ่อน นะ แทนที่จะทำเดี๋ยวนี้นะก็ กลับบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหรือว่าเดี๋ยวก่อน ไอ้นี่มันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะคือมันสิ่งที่ไม่ควรผัดผ่อนก็กลับผัดผ่อน นะ สิ่งที่ควรผัดผ่อนก็ กลับไม่ผัดผ่อนนะ สิ่งที่เราควรทำนะ ถ้าเรา เข้าใจนะหรือเห็นความสำคัญของมันเนี่ย เราจะไม่ผัดไปวันพรุ่งนี้หรือผัดไป ด้วยประโยคที่ว่าหรือคำว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหรือเดี๋ยวก่อน แต่เราจะ ทำเดี๋ยวนี้เลย แต่เราก็จะพบว่าหลายคนนะ เมื่อถึง เวลาที่จะต้องทำเดี๋ยวนี้เลยเนี่ย ก็กลับผัดผ่อนไปก่อนอย่างเช่นเด็กเนี่ย แทนที่จะเก็บที่นอนหรือทำความสะอาดบ้านก็ กลับเอา เวลาไปดู ไปเล่นโทรศัพท์มือถือนะหรือไปเล่นวิดีโอเกม แทนที่จะทำการบ้านเลยนะก็กลับ ผัดไปก่อน เดี๋ยวค่อยทำ วันพรุ่งนี้เช้าก็ได้ แล้วเวลาที่มีอยู่เอาไปทำอะไรก็ไปเล่น ไม่ใช่แค่เด็กเนี่ยผู้ใหญ่ก็เหมือนกันนะผู้ใหญ่เนี่ย มีงานที่ต้องทำนะควรจะทำเดี๋ยวนี้เลยแต่ว่าก็ผัดไปก่อน นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นะยังไม่ทำตอนนี้ เพราะว่า อยากจะไปเที่ยวอยากจะไปสุมหัวกับเพื่อน มันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะที่ ถ้าเราตระหนักดีเนี่ยเราจะรีบทำเดี๋ยวนี้เลยนะ เราจะไม่ผัดผ่อนหรือว่า ผัดเอาไว้เป็นเรื่องวันพรุ่งนี้ อะไรบ้างที่เราควรทำเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็มีอยู่สองอย่างใหญ่ๆนะ คือ สิ่งที่สำคัญและก็รีบด่วน สิ่งที่สำคัญและรีบด่วนเช่นอะไร เช่นงานเนี่ย เราต้องส่งพรุ่งนี้มะรืนนี้แล้วเราก็ต้องรีบทำแล้ว นะ การบ้านนะ เราต้องส่งพรุ่งนี้เราก็ต้องรีบทำแล้วอันนี้เราสิ่งที่สำคัญ และรีบด่วนรวมถึงปัญหาด้วยนะ เช่นบ้านนี่ท่อน้ำแตก นะ หรือว่าไฟฟ้าช็อต อันนี้เราก็ต้องรีบทำแล้ว เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน สมัยนี้ก็อาจจะรวมถึงคอมพิวเตอร์เสียด้วยนะเพราะว่าคอมพิวเตอร์นี่ก็เป็นเรื่องที่ต้อง อุปกรณ์ที่สำคัญที่ใช้ในการทำงานก็ต้องรีบไปซ่อม อย่างอื่นเอาไว้ก่อนนะ เรื่องเล่นเรื่องเที่ยวเอาไว้ก่อน นี่เรียกว่าสิ่งสำคัญแล้วก็รีบด่วน แต่มันก็มีงานอีกอย่างนึงนะ เป็นสิ่งที่สำคัญแต่ไม่รีบด่วน สำคัญแต่ไม่รีบด่วนเช่นอะไรนะ เช่นการออกกำลังกาย นะ การ ศึกษาหาความรู้ การเจริญสติการทำสมาธิภาวนา รวมทั้งการมีเวลาให้กับ คนรักมีเวลากับพ่อแม่มีเวลากับ คนในครอบครัว ที่ว่ามันไม่เร่งด่วนเนี่ยหรือมันไม่รีบด่วนก็คือว่าทำเมื่อไหร่ก็ได้นะ ออกกำลังกายที่ทำเมื่อไหร่ก็ได้ หรือว่าการเจริญสติการทำสมาธิภาวนา ทำเมื่อไหร่ก็ได้ นะการไปเยี่ยมพ่อแม่เนี่ยทำเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่า คนเนี่ยถ้าเราผัดผ่อนไปเรื่อยๆเนี่ยก็เป็นอันว่าไม่ได้ทำเลย และมันก็เป็นสิ่งที่คนชอบผัดผ่อน แต่ทำไมเราควรจะรีบทำเดี๋ยวนี้เลยนะ ก็เพราะว่าของบางอย่างเนี่ย มันต้องใช้เวลาในการสะสม นะ มันจะให้ผลทีละเล็กทีละน้อย นะกว่าจะเห็นผลชัดเจนก็ใช้เวลา เมื่อการออกกำลังกายเนี่ย ออกกำลังกายวันนี้เนี่ยยังไม่เห็นผลหรอกแต่พอทำบ่อยๆทำทุกวันทำเป็นเดือนเป็นปี มันถึงจะเห็นผล การทำสมาธิภาวนาก็เหมือนกันนะ ทำทุกวันทุกวันเนี่ยมันยังไม่ค่อย ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางจิตใจนะ แต่ว่าพอทำบ่อยๆทำบ่อยๆเนี่ย ผลหรืออานิสงส์ของมันก็จะชัดเจน ก็เมื่อการหยอด เงินนะใส่กระปุกออมสินนะ ใส่วันละบาทวันละบาทเนี่ยมันเล็กน้อยมาก แต่พอผ่านไป1ปี2ปีโอ้มันเงินเป็นพันเลยนะ ยิ่งถ้าใส่วันละ10เนี่ยนะ ปีนึงนี่ก็ 3-4 พันแล้วนะ คือกว่ามันจะเห็นผลเนี่ยนะชัดเจนเนี่ยมันต้องใช้เวลา และเพราะมันต้องใช้เวลาเนี่ยจึงควรจะรีบทำ ตั้งแต่เดี๋ยวนี้แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนั่นก็เหตุผลประการหนึ่งนะอีกเหตุผลประการหนึ่งคือว่า ของบางอย่างเนี่ยมันคอยไม่ได้ เพราะอะไรอะไรก็อาจจะเกิดขึ้นได้ อย่างเช่น พ่อแม่ของเราเนี่ย หรือคนรักของเราเนี่ย จะมีอันเป็นไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสนะต้องรีบทำ จะผัดผ่อนไม่ได้เลย เพราะว่าผัดผ่อนเมื่อไหร่นะ อาจจะกลายเป็นว่าปล่อยโอกาสทองให้หลุดลอยไปก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่เราควรจะทำเสียแต่วันนี้หรือทำเดี๋ยวนี้ นะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็รีบด่วน รวมทั้งสิ่งสำคัญ และไม่รีบด่วน แต่ส่วนใหญ่เนี่ย เรามักจะ เอาเวลาที่มีอยู่เนี่ยไปทำ ไม่ใช่สองสิ่งนี้หรอกนะ แต่เป็นสิ่งที่ไม่สำคัญ แล้วก็ไม่รีบด่วนด้วย เช่นอะไรบ้างนะ สิ่งที่ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินกับเรา นะ ดูหนัง ไปเที่ยวห้าง หรือว่าไปช็อป หรือว่าเล่นเกม หรือว่าเล่นโทรศัพท์มือถือเนี่ย เดี๋ยวนี้คน ใช้เวลากับ โทรศัพท์มือถือแล้วโซเชียลมีเดียเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ ไอ้สิ่งที่ควรทำก็ไม่ได้ทำผัดผ่อนไปก่อน นะฉันขอเล่นโทรศัพท์ก่อน นะ หรือว่าฉันขอไป ดูหนัง นะ อันนี้เรียกว่า สิ่งที่มันให้ความสนุกความเพลิดเพลินกับเรา นะ ทั้งที่มันไม่สำคัญเลยแล้วก็ไม่รีบด่วน แต่ว่าผู้คนเนี่ยกลับ ทำสิ่งเหล่านี้ก่อน แล้วก็ทุ่มเทเวลาไปกับสิ่งเหล่านี้มาก จนกระทั่งไม่มีเวลา เหลือสำหรับการทำสิ่งสำคัญ ไม่ว่า ด่วนหรือไม่ด่วนอย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่เนี่ย อันนี้ก็เป็นปัญหาของคนในทุกวันนี้มากเลยนะ เสร็จแล้วก็บอกว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลาพักผ่อน ไม่มีเวลาให้กับลูกไม่มีเวลาสำหรับการออกกำลังกายไม่มีเวลาสำหรับการทำสมาธิ เพราะว่าไอ้สิ่งที่ควรผัดผ่อนเนี่ยไม่ผัดผ่อนนะแต่ว่าทำเดี๋ยวนี้เลย อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยนะที่ควรจะผัดผ่อนแต่ไม่ผัดผ่อนนะก็คือ ปัญหา นะหรือภารกิจที่มันยังไม่ถึงเวลา อย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่เนี่ย นะ จะนอนอยู่แล้วนะแต่ว่า ก็ยังคิดถึงงานการ นะที่จะต้องทำวันพรุ่งนี้ ทั้งที่ คิดไปก็ไม่มีประโยชน์ นะ เพราะว่ากำลังจะเข้านอนแล้ว ก็แต่วิตกกังวลนะกับงานนะที่จะต้องไปทำวันพรุ่งนี้ กับการสอบนะ ที่จะเริ่มต้นวันพรุ่งนี้ หรือบางคนเนี่ยนะ สมมติจะต้องขึ้นเทศวันพรุ่งนี้เนี่ยตอนเช้าเนี่ย คืนนี้ก็เก็บเอามาคิดแล้วทั้งที่มันไม่ใช่เวลา สิ่งที่ควรทำคือผัดไปก่อน เมื่อถึงวันพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากัน นะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับนะผู้คนจำนวนมาก เอาสิ่งที่ มันควรจะเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้เนี่ย เอามาหมกมุ่นครุ่นคิด นะเสียแต่วันนี้ ที่จริงเนี่ยเวลา ใจมันเผลอไปคิดถึงเรื่อง ที่เป็นปัญหาก็ดีหรือภารกิจ ในวัน พรุ่งนี้หรืออนาคตก็ตามเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะเตือนใจเรามากนะสิ่งที่จะเตือนใจเราได้ก็คือ เตือนใจเราว่ามันยังไม่ถึงเวลา มันยังไม่ถึงเวลาอย่าเพิ่งเอามาคิด นะ ไอ้นี่ตอนนี้คือเวลานอนนะหรือว่าตอนนี้นะคือเวลาที่กำลังอยู่กับคนในบ้าน อยู่กับลูกนะหรือว่าตอนนี้ เป็นเวลา สวดมนต์นะ ใจควรจะอยู่กับปัจจุบันอยู่กับสิ่งที่กำลังทำ อันนี้ต่างหากคือสิ่งที่ควรผัดผ่อนนะ พอมันเข้ามา รบกวนจิตใจก็ผัดมันไปก่อนนะ เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยคิด ไอ้สิ่งที่ควรผัดผ่อนเนี่ยกลับไม่ผัดผ่อน แต่สิ่งที่ ไม่ควรผัดผ่อนนะแต่ก็ผัดผ่อนไป เดี๋ยวที่มันเป็นอย่างนี้มันสลับกัน นี่เราถ้าเราเตือนใจเราว่า มันยังไม่ถึงเวลานะ เรื่องของพรุ่งนี้ก็ให้ ถึงวันพรุ่งนี้ก่อนค่อยว่ากัน หรือไม่ฉะนั้นก็เตือนใจเราว่า มันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดก็ได้หรือสิ่งที่เราห่วงปัญหาที่เรากังวล อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเศรษฐกิจ ของประเทศ หรือว่า ปัญหา เกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับหลานนะ ที่เราวิตกว่าจะเกิดขึ้น ในวันข้างหน้าเนี่ย ถึงเวลาเข้ามันก็ถึงเวลาจริงๆมันก็ไม่เกิดขึ้นก็ได้หรือมันไม่แย่อย่างที่เราคิด ถ้าเรานึกแบบนี้เนี่ยนะมันก็ช่วยทำให้ สามารถจะผลัดมันออกไป นะ ไม่เอามาเป็นเครื่องรบกวนจิตใจในปัจจุบันก็ได้ ที่จริงเนี่ยมันมีอีกสิ่งหนึ่งนะที่เราไม่ควรผัดผ่อน นะเมื่อกี้พูดเนี่ยเหมือนกับว่าเรื่องอนาคตเนี่ย เราไม่ควรที่จะเอามาใส่ใจในปัจจุบันเลยที่จริงมันก็ไม่ถูกนะ ของบางอย่างเนี่ย แม้มันจะเป็นเรื่องอนาคต แต่ถ้าเราตัดเตรียมไว้ก่อนก็ดี นะการตัดเตรียมเพื่อรับมือกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย เป็นสิ่งที่ควรทำตั้งแต่เดือนนี้นะ หรือว่า ควรทำเมื่อมีเวลา ไม่ใช่แปลว่าพอมันเป็นเรื่องของอนาคต แล้วเราจะตัดเตรียมไม่ได้ สิ่งที่พูดเมื่อสักครู่เนี่ยหมายถึงว่าไม่เอา ปัญหาในอนาคตเนี่ยมันมารบกวนจิตใจ แต่ถ้าเป็นเรื่องการตัดเตรียมเพื่อจะรับมือเนี่ยนั่นก็อันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะ เช่นการตัดเตรียมรับมือกับความทุกข์ที่อาจจะเกิดขึ้น ตัดเตรียมรับมือกับความเจ็บความป่วยที่อาจจะเกิดขึ้น หรือที่จะต้องเกิดขึ้นแน่นอนคือความตายเนี่ย อันนี้มันเกิดขึ้นแน่นอน การตัดเตรียมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมใจนะ เมื่อเรารู้ว่าสักวันหนึ่งเราต้องแก่ สักวันหนึ่งเราต้องเจ็บต้องป่วยและในที่สุดเราต้องตายเนี่ย เราก็ต้องฝึกนะฝึกเตรียม จิตเตรียมใจเอาไว้ ด้วยการเจริญมรณสติ หรือว่าด้วยการฝึกสติ นะเพื่อที่จะ สามารถรับมือกับความเจ็บความป่วยได้ มันป่วยกายแต่ใจไม่ป่วยนะ หรือว่าเมื่อถึงเวลาที่จะต้องตายนะ เราก็สามารถที่จะรับมือความตายได้ ด้วยใจที่สงบ หรือก่อนที่ถึงตอนนั้นเนี่ยนะก็ต้องตาเตรียมรับมือกับ ความเป็นไปของคนที่เรารักนะเช่นพ่อแม่ นะท่านก็อายุมากแล้ว สักวันหนึ่งท่านก็ต้องจากเราไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องนะ ควร ตระเตรียม พร้อมรับมือกับการจากไปของท่านเสียแต่วันนี้ อาจจะเริ่มต้นตั้งแต่การมีเวลาให้กับท่านนะมีเวลาดูแลใจสั้นเอาใจใส่ท่าน มีเวลาชักชวนท่านนะให้เข้าหาธรรมะ ถ้าหากว่ามันเป็นสิ่งที่เหมาะสมไม่ใช่การยัดเยียด หรือการตระเตรียมเรื่องงานเรื่องการการตระเตรียม นะ ในเมื่อเรารู้ว่า มันมีงานเรามีงานที่จะต้องทำเป็นงานชิ้นใหญ่ เราก็ค่อยๆค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อย นะ ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ อันนี้คือสิ่งที่ควรทำในปัจจุบัน ไม่ใช่ว่า อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องอนาคตนี่ นะ ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต นะ หลายอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องขวนขวาย ซึ่งการขวนขวายในสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าความไม่ประมาท นะ ความไม่ประมาทนี่มันกระตุ้นเตือนให้เราเนี่ยเกิดความกระตือรือร้น นะไม่ผัดผ่อน ไม่ประมาทต่อความตายก็ทำให้เรา เตรียมตัวเตรียมใจเสียแต่เดี๋ยวนี้ หมั่นทำดีสร้างบุญสร้างกุศลหมั่นฝึกจิตฝึกใจไว้ เมื่อถึงเวลาเจ็บป่วยก็ไม่ได้ทุกข์ทรมาน เมื่อถึงเวลาตายก็พร้อม อันนี้ก็รวมถึงการตระเตรียมทรัพย์สมบัติให้ลูกให้หลานหรือว่ามรดกด้วยนะ ซึ่งถ้าไม่ตระเตรียม พอจะตายเข้ามันก็เกิดความวิตกกังวล รู้สึกเสียดายว่าเนี่ยปล่อยเวลาผ่านเลยไปตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว การที่เราเนี่ยจะรู้จักแยกแยะนะว่าอะไรควรทำ เสียแต่เดี๋ยวนี้อะไรควรผัดผ่อนไปก่อนเนี่ยนี่เป็นศิลปะของการดำเนินชีวิตเลยนะ ถ้าคนเราเนี่ยแยกแยะไม่ออกว่าอะไรควรทำเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน นะอะไรควรจะผัดผ่อนไปก่อน ไม่เอามาเป็นเรื่องวิตกกังวลในเวลานี้เนี่ย ถ้าเราแยกแยะไม่เป็นนี่ชีวิตมันวุ่นวายนะแล้วก็อาจจะลงเอยที่ความทุกข์มาก แต่ถ้าเราจักแยกแยะได้ว่าอะไรที่ควรทำเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่ควรผัดผ่อน ไม่ควรอ้างว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหรือเดี๋ยวก่อน อะไรที่ ควรจะผัดผ่อนนะ ไม่ควรจะมา รบกวนจิตใจในเวลานี้ถ้าเราแยกแยะได้เนี่ยชีวิตมันจะมีความสุขมากแล้วก็เราจะสามารถทำสิ่งที่ มีคุณค่าด้วยเวลาที่จำกัดได้เพราะคนเราก็มีเวลาที่จำกัด นะ ถ้าเรามัวแต่ไปทำสิ่งที่ ไม่สำคัญแล้วไม่รีบด่วนสุดท้ายเราไม่มีเวลาเหลือเลยนะ สำหรับสิ่งที่สำคัญและรีบด่วนแล้วก็สิ่งสำคัญแล้วก็ ไม่รีบด่วน ทั้งหมดนี้เนี่ยมันต้องอาศัยสตินะเพราะว่าถ้ามีสติเนี่ย มันก็ง่ายที่จะหลงเพลิน หรือ ไหลไปตามสิ่งที่ร่อเราเย้ายวน นะ ทั้งที่มันควรจะยังไม่ควร จะทำในเวลานี้ก็หมกมุ่นกับมัน นะจนไม่มีเวลาเหลือทำสิ่งอื่น และสติก็ช่วยทำให้เราไม่เอาเรื่องที่ เป็นปัญหาในอนาคตเนี่ยซึ่งไม่รู้จะเกิดจริงหรือเปล่าเนี่ย เอามาสร้างความกังวลให้กับจิตใจจนเครียดจนนอนไม่หลับ สติมันช่วยทำให้เราปล่อยวางไอ้สิ่งเหล่านี้ได้ นะไม่ว่ามันจะเป็นภารกิจ ที่รออยู่ข้างหน้าหรือปัญหาที่ไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือเปล่า ก็ให้เป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้เป็นเรื่องของอนาคตไป วันนี้ฉันจะทำสิ่งที่ควรทำนะ และขณะเดียวกันเนี่ย สติก็ทำให้เราตระหนักนะว่า อะไรคือสิ่งที่เราควรทำเดี๋ยวนี้นะ อย่าผัดผ่อน เพราะว่าสติความไม่ประมาทเนี่ยคืออันเดียวกันพอมีสติมันก็ตระหนักว่า มี อะไรบ้างที่เราควรทำเสียแต่เดี๋ยวนี้นะอย่าปล่อยให้มัน เนิ่นนานล่าช้าไป และถึงเวลาที่จะทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็ทำได้ด้วยใจที่ไม่วอกแวกเพราะว่ามีสติเป็นตัวกำกับ ให้อยู่กับปัจจุบันนะ โดยที่ไม่ไปพะวงถึงเป้าหมายหรือผลลัพธ์นะอย่างที่พูดตั้งแต่ตอนต้น